PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจมาก คือโลกของอุตสาหกรรมยาค่ะ จากข้อมูลภาพรวมอุตสาหกรรมยาและการพัฒนายาเบื้องต้น เราจะมาดูกันว่า ยาที่เราใช้ใช้กันเนี่ย กว่าจะมาถึงมือเรามันมีเบื้องหลังยังไงบ้าง ซับซ้อนแค่ไหน
ครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแต่ว่ากระบวนการนี่เอ่อซับซ้อนมากจริงๆครับ แล้วก็มีเรื่องมาตรฐานควบคุมที่เข้มงวดมากๆตลอดทางเลย
งั้นเราเริ่มจากประเภทของยาก่อนเลยนะคะ ที่เราคุ้นๆกันก็จะมียาเคมีโมเลกุลเล็กอย่างพาราใช่ไหมคะ กับอีกพวกคือยาชีวภาพ อย่างวัคซีนหรืออินซูลินสองอย่างนี้มันต่างกันเยอะไหมคะ เรื่องการผลิต
ต่างกันมากเลยครับ ยาเคมีโมเลกุลเล็กเนี่ย ส่วนใหญ่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมี กระบวนการผลิตก็จะค่อนข้างเอ่อชัดเจนตรงไปตรงมาควบคุมได้ง่ายกว่าหน่อย
อ๋อค่ะ
แต่ยาชีวภาพเนี่ยคือมาจากสิ่งมีชีวิตเลยนะ อย่างเซลล์หรือพวกจุลินทรีย์ โมเลกุลมันจะใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่ามาก
อืมอืม
การผลิตก็ต้องใช้เทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูง ควบคุมสภาวะแบบว่าอุณหภูมิ ความเป็นกรดด่างอะไรพวกนี้เป๊ะๆเลย แล้วก็ต้องทำให้บริสุทธิ์มากๆ บรรจุก็ต้องปลอดเชื้อสุด
โห ฟังดูยุ่งยากกว่าเยอะเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ มันเลยท้าทายกว่า ต้นทุนก็สูงกว่า แล้วเรื่องควบคุมคุณภาพนี่ต้องเข้มข้นมากๆ เพราะมันเอ่อมีโอกาสแปรปรวนได้ง่ายกว่ายาเคมีครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ แค่ประเภทก็ต่างกันแล้ว แล้วถ้ามองภาพรวมโรงงานผลิตยาเลย โครงสร้างข้างในเขามีแผนกอะไรบ้างคะ
โรงงานยานี่จึงมีหลายส่วนทำงานด้วยกันนะครับ หลักๆก็จะมีแผนกวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี อันนี้ไว้คิดยาใหม่ ปรับปรุงสูตร
ค่ะ
แล้วก็มีฝ่ายผลิต อันนี้ก็คือผลิตตามสูตรตามออเดอร์ไป แล้วก็มีฝ่ายควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี
คิว ซี นี่คือคอยสุ่มตรวจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คิว ซี จะสุ่มตรวจวัตถุดิบ เช็คระหว่างผลิต แล้วก็ตรวจยาที่ผลิตเสร็จแล้วว่ามันได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้เป๊ะๆหรือเปล่า
อืม
แต่ที่สำคัญมากๆอีกอันคือฝ่ายประกันคุณภาพหรือ คิว เอ ครับ อันนี้ไม่ได้แค่ตรวจของนะ แต่จะวางระบบเลย คือคุมทั้งกระบวนการผลิตทั้งหมดให้มั่นใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามหลัก จี เอ็ม พี
จี เอ็ม พี Good Manufacturing Practice ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ Good Manufacturing Practice เป็นมาตรฐานสากลที่เอ่อเข้มงวดมากๆ เพื่อให้ยาทุกหลอดที่ผลิตออกมา มีคุณภาพความปลอดภัยเหมือนกันหมด
อ๋อ คือ คิว เอ นี่มองภาพใหญ่กว่า คิว ซี ที่เน้นตรวจผลิตภัณฑ์
ประมาณนั้นเลยครับ คิว เอ ดูทั้งระบบให้ชัวร์ นอกจากนี้ก็มีพวกฝ่ายวิศวกรรม ดูแลเครื่องจักร ระบบน้ำ ระบบอากาศ คลังสินค้า แล้วก็ฝ่ายทะเบียนยาที่ต้องติดต่อ อย. ครับ
ค่ะค่ะ ครบวงจรเลยนะคะ ทีนี้พอพูดถึงเครื่องจักรระบบต่างๆ บทบาทของวิศวกรในโรงงานยาเนี่ยทำอะไรบ้างคะ เห็นว่าสำคัญมาก
โอ้โห วิศวกรนี่มีบทบาทเยอะมากครับหลายด้านเลย ตั้งแต่วิศวกรออกแบบที่ต้องออกแบบโรงงานให้ได้มาตรฐาน อย่างห้องคลีนรูมที่ต้องคุมฝุ่นคุมเชื้อ หรือออกแบบระบบน้ำบริสุทธิ์สูงสำหรับยาฉีด ที่เรียกว่า ดับเบิลยู เอฟ ไอ
ดับเบิลยู เอฟ ไอ Water for Injection
ใช่ครับ Water for injection อันนี้น้ำต้องสะอาดสุดๆ เพราะฉีดเข้าเส้นเลือดเลย แล้วก็มีวิศวกรกระบวนการคอยดูว่า เอ๊ะ จะผลิตยังไงให้เร็วขึ้น ลดต้นทุนได้ แต่คุณภาพยังเป๊ะ
อืม อืม แล้วก็มีอีกตำแหน่งที่สำคัญมากคือ Validation Engineer หรือวิศวกรตรวจสอบและรับรองระบบ
Validation Engineer ทำอะไรครับ
เขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า ไอ คิว โอ คิว พี คิว ครับ เป็นการทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่าเครื่องจักรหรือระบบต่างๆ เนี่ย ติดตั้งถูกต้อง ทำงานได้ตามหน้าที่ และให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอจริง ๆ
ไอ คิว โอ คิว พี คิว ย่อมาจากอะไรล่ะคะ
ไอ คิว คือ Installation Qualification ดูว่าติดตั้งโอเคไหม โอ คิว คือ Operational Qualification ทดสอบการทำงานตามฟังก์ชัน ส่วน พี คิว คือ Performance Qualification ทดสอบประสิทธิภาพในการใช้งานจริงเลยครับ ว่าผลผลิตออกมาได้คุณภาพตามที่ต้องการสม่ำเสมอ
โหละเอียดมากต้องพิสูจน์ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ
ใช่ครับต้องเป๊ะมากๆค่ะผม
คราวนี้มาถึงหัวใจหลักเลยค่ะ การพัฒนายาแต่ละตัวเนี่ย กว่าจะออกมาให้เราใช้ได้ มันเริ่มจากอะไรคะจุดเริ่มต้นเลยคือการค้นพบยา หรือ drug discovery ครับ ซึ่งอาจจะมาจากการคัดกรองสารเคมีเยอะมากๆ เป็นแสนเป็นล้านตัวเลยนะ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า high throughput screening หรือ เอช ที เอส
สกรีนหาสารที่มันน่าจะ work
ใช่ครับ หรืออาจจะใช้คอมพิวเตอร์ช่วยออกแบบโครงสร้างยาเลยก็ได้ เรียกว่า ซี เอ ดี ดี Computer Aided Drug Design เป้าหมายคือหาสารที่เรียกว่าสารประกอบนำหรือ lead compound ที่มันดูมีแววจะรักษาโรคที่เราสนใจได้
พอได้สารที่น่าสนใจแล้วไงต่อคะ
ก็จะเข้าสู่ช่วง preclinical ครับ คือการทดสอบก่อนที่จะไปทดลองในคนจริง เป็นการศึกษาในห้องแลบ ในหลอดทดลอง แล้วก็ในสัตว์ทดลอง
ทดสอบอะไรบ้างคะในขั้นตอนนี้
หลักๆ ก็ดูเรื่องความปลอดภัยเบื้องต้นครับ ว่ามีพิษมีภัยไหม หรือ toxicology แล้วก็ดูว่าร่างกายจัดการกับยายังไง ดูดซึมขับถ่ายยังไง อันนี้เรียกว่า พี เค หรือ Pharmacokinetics
พี เค
ครับ แล้วก็ดูว่ายาไปทำอะไรกับร่างกาย หรือกับโรค อันนี้คือ พี ดี หรือ Pharmacodynamics ถ้าผลช่วง preclinical มันดูดี มีความเป็นไปได้ ก็จะไปขออนุญาตเพื่อทดลองในมนุษย์ต่อครับ
อ๋อ ก็คือเข้าสู่ clinical trials หรือการทดลองทางคลินิกที่เราได้ยินบ่อยๆ ช่วงโควิดเลย ขั้นตอนนี้สำคัญสุดๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับสำคัญที่สุดเลยแล้วก็ใช้เวลานานมาก ปกติแบ่งเป็น สาม เฟสหลัก
ค่ะ เฟสหนึ่งคือ
ๆ เฟสหนึ่งเนี่ยทดสอบในอาสาสมัครที่สุขภาพดี กลุ่มเล็กๆ ไม่กี่สิบคน เพื่อดูความปลอดภัยเป็นหลักเลยครับว่า ยาปลอดภัยไหม แล้วก็ดูว่าควรใช้ยาขนาดเท่าไหร่ดี
อืมอืมเน้นความปลอดภัยก่อน
ครับพอผ่านเฟสหนึ่งก็ไปเฟสสองอันนี้เริ่มทดสอบในผู้ป่วยแล้ว แต่กลุ่มยังไม่ใหญ่มาก อาจจะหลักร้อยคน เพื่อดูว่ายาเริ่มเห็นผลในการรักษาไหม หรือมีประสิทธิภาพเบื้องต้นหรือเปล่า แล้วก็ดูเรื่องผลข้างเคียงเพิ่มเติม
ค่ะ แล้วเฟสสามล่ะคะ
เฟสสามนี่แหละครับ ตัวชี้ขาดเลย ทดสอบในผู้ป่วยจำนวนมากเป็นหลักพัน หรือบางทีเป็นหมื่นคนเลย เพื่อยืนยันประสิทธิภาพจริง ๆ ว่าดีกว่ายาเดิม หรือดีกว่ายาหลอกไหม แล้วก็ประเมินความปลอดภัยในภาพรวมกับคนจำนวนมาก
เฟสนี้คือเฟสที่ใหญ่สุด ยากสุด
ๆ ใช่ครับ ใช้เงินเยอะสุด ใช้เวลานานสุด แล้วก็สำคัญที่สุดเลย เพราะข้อมูลจากเฟสสามเนี่ยแหละครับ ที่จะใช้เป็นหลักฐานหลักในการไปยื่นขอขึ้นทะเบียนยา
แล้วมีไหมคะที่ยาดูดีมากในเฟสหนึ่งเฟสสองแต่พอมาเฟสสามกลับไม่ผ่าน
มีครับ มีบ่อยเลย อาจจะเพราะว่าพอไปลองในคนเยอะๆแล้ว เอ๊ะผลมันไม่ได้ดีกว่ายาเดิมเท่าไหร่ หรือเจอผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิดในคนกลุ่มใหญ่ หรือบางทีก็เหตุผลทางธุรกิจครับว่า เฮ้ย ลงทุนต่ออาจจะไม่คุ้ม เฟสสามเลยเป็นด่านหินจริง
เข้าใจเลยค่ะพอผ่านเฟสสามได้แล้วก็คือ
ๆ ก็คือรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลยครับ ทั้งผล preclinical ผล clinical trial ทุกเฟส ข้อมูลการผลิต การควบคุมคุณภาพ เอกสารเยอะมาก แล้วก็ไปยื่นขออนุมัติ หรือขอขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานกำกับดูแล อย่างบ้านเราก็ อย. หรือถ้าเป็นที่อเมริกาก็ เอฟ ดี เอ
ค่ะ แล้วหน่วยงานเขาก็จะพิจารณา
ใช่ครับ เขาก็จะใช้เวลาพิจารณาเอกสารอย่างละเอียด ถ้าทุกอย่างโอเค เขาอนุมัติ เราถึงจะผลิตยาออกมาขายในเชิงพาณิชย์ได้
ซึ่งพอผลิตขายก็ต้องกลับไปคุมเข้มตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี เหมือนเดิมเป๊ะ
ถูกต้องครับ ต้องการการันตีว่ายาทุกล็อตทุกกล่องที่ออกไปสู่ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพมาตรฐานเหมือนกับตอนที่ยื่นขออนุมัติไว้ทุกประการ
ๆ โห ฟังทั้งหมดนี่ กระบวนการมันยาวนานมาก ซับซ้อนแล้วก็น่าจะแพงมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะ ยาใหม่ตัวหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่เริ่มค้นคว้าจนวางขายได้ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีเลยนะครับ
สิบถึงสิบห้า ปี
ครับ แล้วเงินลงทุนนี่ไม่ต้องพูดถึง สูงมาก อาจจะระดับพันล้านเหรียญสหรัฐหรือมากกว่านั้นอีก มันเป็นความเสี่ยงที่สูงมากๆของบริษัทเภสัชเลยครับ
สรุปได้ว่าอุตสาหกรรมยานี่ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ มีเรื่องการควบคุมคุณภาพที่เข้มงวดอย่าง จี เอ็ม พี เป็นหัวใจเลย แล้ววิศวกรรมก็มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในแทบทุกขั้นตอนเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ตั้งแต่วิจัยพัฒนา ผลิต ควบคุมคุณภาพ วิศวกรเข้าไปเกี่ยวข้องหมดเลย
การเข้าใจกระบวนการพวกนี้ก็ทำให้เราเห็นคุณค่า เห็นความท้าทายที่อยู่เบื้องหลังยาแต่ละเม็ดที่เราใช้กันมากขึ้นนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการเดินทางที่ยาวนาน แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทายจริง ๆ
ชวนคิดไว้หน่อยละกันนะคะว่า ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามาก ๆ ทั้ง เอ ไอ ทั้งการตัดต่อยีน หรือ Gene Editing อะไรพวกนี้ คิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมคะว่าที่กระบวนการพัฒนายาที่มันซับซ้อนใช้เวลาเป็น สิบ ปีแบบนี้ จะถูกปรับเปลี่ยนหรือเร่งให้มันเร็วขึ้นได้ในอนาคต โดยที่ยังคงมาตรฐานความปลอดภัยและประสิทธิภาพไว้ได้เหมือนเดิม